สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์จาครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Natural Joy Vision นะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์อนุพันธ์ค่ะ
ครับผม
อาจารย์อนุพันธ์เป็นคุณหมอนะคะจาก
อยู่เชียงใหม่ครับผมจะ
เชียงใหม่ ค่ะ วันนี้อาจารย์มาที่ Natural Joy Vision นะคะ อาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่
เป็น lazy eye
มา ฝึกที่นี่ด้วยแล้วก็อาจารย์เป็น lazy eye หรือตาขี้เกียจนะคะ
ฝึกที่อาจารย์จะ ข้างซ้ายครับผมจะ
ค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยกัน เพราะว่าเราได้ของเหมือนกับ
เป็น
ของชิ้นหนึ่งที่
ของเล่นใหม่
ของเล่นใหม่
ซึ่งที่เมืองนอกเขาใช้มาเยอะแล้วแต่ว่าเมืองไทยเพิ่งเอาเข้ามาใช้ได้ประโยชน์ในการรักษาตาเขเข้าในตาเขออกนอกตา lazy eye ด้วย
ค่ะ
นะ
แล้วก็จริงๆแล้วอาจารย์อนุพันธ์นะคะจะเป็นผู้ที่แบบฝึกมาตั้งแต่อายุ น้อยกว่านี้เยอะนะคะ แล้วก็เคยผ่าตัดมา3 หน
ตั้งแต่ สามครั้งสามหนนะจ๊ะครับผม
นะคะ ตอนนั้นก่อนเป็นแพทย์ไหมคะ
ตอนเจ้าเรียนแพทย์ตอนอยู่ปีสามผ่าครั้งหนึ่งแล้วอยู่ตอนปีหกอีกครั้งหนึ่งจะ
ค่ะ ตอนปี3 นะคะแล้วก็ปี 6 อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จบมาผ่าอีกครั้งหนึ่ง
จบมาก็ผ่าอีกครั้ง
เรื่อง
อาจารย์เป็นตาเหลออกนะคะ
ตาเขออกครับผมครับข้างซ้ายเขออกฮะ
ตาเคออกหรือตาเหลออก ซ่อนเร้นก็คือออกเป็นบางจังหวะนะคะ
เวลาอ่อนเวลาเหนื่อยเวลาล้า
เวลาเหนื่อยก็จะชัดเจนค่อยๆออกไป
ครับผมจะ
แล้วก็อาจารย์ชอบฝึกตาค่ะ ที่เมืองไทยถึงแม้บางทีสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีการฝึกอาจารย์ก็ไปฝึกนะคะ
ฮะ
แล้ว ก็เสาะแสวงหาหลายที่มากเลยในเมืองไทยแล้วอาจารย์ก็ยังไปฝึกที่เมืองนอกนะคะ
ครับผม ฮะ ไป หาหมอที่กัวลาลัมเปอร์
กัวลาลัมเปอร์ด้วยที่มาเลเซีย
ที่ดรซันเล่เขาเรียน
ค่ะ
train มาดีตรงนั้นนี่
ค่ะ
ก็ไปฝึกบอกดรซันเล่มาเคยเห็นเครื่องเนี้ยที่มาเลเซียมาก่อน
ค่ะ
ก็เลยประทับใจเอ๊ะมันซื้อที่ไหนว่าเราถามดู
ค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็โชคดีนะคะทาง Natural Joy Vision เพราะอาจารย์จะคอยแนะนำแบบสิ่งดีๆให้แก่คลินิกนี้ตั้งแต่เรารู้จักกันน่าจะเกิน4
ครับผม ครับผม
ปีนะคะอาจารย์ก็แบบ
เจนมากกว่านั้นอาจารย์เป็น
4-5 ปี
10 ปีแล้วอาจารย์ มาฝึกที่
ค่ะ อาจารย์มาฝึกที่นี่ด้วยก็ขอขอบคุณพระอาจารย์บอกว่าฝึกแล้วก็ดี
ร้านอาจารย์จอยเนี่ยครับผมมาฝึกกันเนื้อผ่า
แล้วก็ที่นี่ก็มีหลากหลายเอ็กซ์ไซส์นะคะ รวมถึงแลกเปลี่ยนกันอาจารย์ก็แนะนำแบบไปดูที่มาเลเซียนะคะ
ครับผม
ก็มีโอกาสได้ไปดูแล้วนะคะแล้วอาจารย์ก็ยังแนะนำอีกว่าเครื่องมือตัวนี้ก็ตื่นเต้นมากเลย
ครับผม
เพราะว่า โหเราเจอภาษีไปพอสมควรค่ะอาจารย์
ครับผมครับผม
แล้วก็เครื่องมือนี้เราลงทุน เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับ
กับคนไทยนะ
คนไทยแล้วจะได้ช่วย
ยิ่งถ้าคนเล็กอายุเด็กเล็กๆนะยังไม่ถึง7 ขวบนะมาใช้เครื่องมือนะ จะฟื้น lazy eye ได้ไวมากนะที่ผม
Lazy eye ตาขี้เกียจนะคะ
ศึกษามานะ
แต่อันนี้เราก็ดูเราก็มีกล่องสีที่ทำกันอยู่ที่คลินิกก็หลายๆคนก็ดีขึ้น
ครับผม
แต่อันนี้จะขอให้เป็นเครื่องมือที่พิเศษเข้าไปอีกที่จะ
พิเศษหน่อยลองเป็นตัวใหม่ที่น่าจะช่วย
ช่วยนะคะ งั้นเดี๋ยวใครที่ฝึกตาอยู่แล้วแล้วเป็น
นะ
lazy eye ที่กำลังทำอยู่แล้วมัน improve เดี๋ยวเรามาเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ได้ลองกันเลยค่ะ
ลองเล่นดูได้อาจารย์นะครับผม
ค่ะ แล้วก็อาจารย์ช่วยเล่าถึงตัวนี้ให้ฟังหน่อยมันคืออะไรและอาจารย์ คืออันเนี้ยเราสั่งมาจากเบลเยียม
ฮะ
นะคะ
พอดีผมไปเจอตอนเขาลดราคาลดราคาลงมาถูกมาก เมื่อก่อนแพงเยอะแล้วก็ เขาลดให้ 20%นะอาจารย์เนาะแล้วตอนนี้ค่าเงินยูโรเหลือ30กว่าบาทมันถูกลงเยอะเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้จ่ายไปก็หลายหลายห้าหกหมื่นอาจารย์
ก็เลยชวนอาจารย์จอย หลายตังค์ ชวนอาจารย์จอยว่าจะซื้อคนละตัวไหมซื้อมาใช้เนี่ย
ค่ะนี่จะเห็นตัวที่หนึ่งตัวที่สองอยู่ข้างหลังนะคะ
ซื้อมา2 ตัว ครับผม ถ้ามาฝึกเขาให้ฝึกอย่างเงี้ยเช้า20นาทีเย็น20นาที
ค่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่ามีไฟอยู่นะคะก็คือเอาตาส่องเข้าไป
โดย มีไฟอยู่ โดยต้องใส่แว่นแว่นเนี้ยมันมีสีเฉพาะมันถ้าตาเขเข้าในใช้แว่นแบบหนึ่งเขออกนอกใช้แว่นแบบหนึ่ง lazy eye ใช้แว่นอยู่แบบหนึ่งแล้วก็ส่องครั้ง20นาทีเนี่ยแต่ว่าสองผลเช้า20เย็น 20มันไปพัฒนาให้สมองส่วนที่ไม่ค่อยทำงานให้กลับมาทำงานดีขึ้น
อืม
ต้องใช้เวลาประมาณ3เดือนกว่าจะเห็นผลว่ามันดีทันตาเขามาเห็นเลย
อืม
ผมเคยมีปัญหา ตามันล้าเกิดสองขับรถถึง2คันพอผมมาฝึกแล้ว มันสามารถรวมมาจะเป็นรถคันเดียวได้ว่าเอ๊ะมันปาฏิหาริย์หรือเปล่า ไม่เชื่อเลยมันไปอ่านดูใน
search เข้าไปว่า
เสิร์ชในเมืองนอกเขาพูดกันหลายคนก็เลยว่า
ค่ะ
มันน่าใช้น่าจะดีก็เลย ดูไปดูมาเมืองไทยไม่เห็นใครใช้เลยแนะนำอาจารย์จอยว่าอาจารย์จอยลองมาใช้ดูดิเพราะอาจารย์จอยดูทำได้นี่ดูตรงเลยนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
วิดีโอ
ซึ่งพวกแว่นสีสีพวกนี้นะคะเขาเรียกว่า เป็นฟิ
ฟิลเตอร์
ลเตอร์นะคะซึ่งบางอันเป็นสีน้ำเงินทั้งสองข้างสีฟ้าบางอันเป็นสี
สีฟ้า อันนี้เป็นสีเหลืองก็มีสีเหลืองอ่ะ
แบบสีเหลืองๆนะคะเขาเรียกว่า alpha theta อย่างนี้นะคะ
เขามีโค้ดของเขาฮะ
มีโค้ด
อันนี้สีแดงก็มีนะอาจารย์นะสีแดงสีเขียว
ค่ะสีแดงมี
สีฟ้าฮะ
โอเมก้ามีอัลฟาอย่างนี้นะคะซึ่งทางเราเนี่ยเดี๋ยวก็จะ แนะนำว่าลูกค้าแต่ละคนต้องใส่สีไหนสำหรับฟิลเตอร์นี้เพื่อจ้องเข้าไปในนี้
สีแบบไหนใช้แบบไหน ฮะ
20 นาทีนะคะ
20นาทีนะอาจารย์นะลองดู
ค่ะ อาจารย์บอกไว้แล้วว่ามีทั้งกลุ่มตาเหล่ออก
ตาเขียวเข้า
ตาเขออกอาจารย์เรียกเขออกเขใน
ออกตาเขียวใน ฮะ
กลุ่ม lazy eye แล้วก็กลุ่ม
หรือที่อาย
stroke ก็ช่วยไหมคะอาจารย์
ช่วยเนี่ย ผมติดตามดร.จูลี่ที่อเมริกาอยู่เขารายงานบอกว่าคนที่เป็น stroke มาเนี่ยนะ มีปัญหาหรือสิมีปัญหาเห็นภาพซ้อนเขาใช้เครื่องเนี้ยกระตุ้นจนมันกลับมามองเห็นได้ไม่มีอาการสองภาพหายไปได้จ้ะไม่รู้จริงหรือเปล่านั้นนี่ฟังจากดร.จูลี่พูด
ค่ะ ค่ะ
ผมก็รู้ว่าเอออาจารย์
ค่ะ
เราเมืองไทยก็เกิดมีเคสมาอาจารย์จอยลองดูฮะ
ดีค่ะ ก็ดู ฟังตื่นเต้นเลยแล้วก็อาจารย์ก็มีตัวหนึ่งเดี๋ยวเขาเอากลับไปเชียงใหม่
นะฮะ
<laughs> อาจารย์ก็
จะใช้ดูก่อน
ทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็มา
ครับผม
เล่าสู่กันฟัง
ฮะ
ถ้าทำได้วันละครั้งนี่โอเคไหมคะเพราะว่า
ถ้าปกติเขาทำมา2 ครั้งเช้า20เย็น20
หรือว่าอย่างที่เนี่ย อยู่ที่นี่เกือบ2 ชั่วโมงอาจารย์ว่า
ครับผม
ก่อนหมายถึงก็ฝึกรอบนึงแล้วก่อนพอปิดตาหมายถึงสุด
รอบนึง
station สุดท้ายแล้วมาอีกรอบนึงอาจารย์ว่ามัน
ก็ได้ทีนี้เขาบอกให้
interval มัน
ห่างกันสัก8 ชั่วโมงหรือ10 ชั่วโมงจะ
อ๋อ กลุ่ม stroke เมื่อกี้คุยกันถึงกลุ่ม stroke
ผมฟังดร.จูลี่พูดนะฮะที่อเมริกาคนไข้ที่เป็น
ค่ะ
stroke มานั้นมีสองภาพก็ใช้เครื่องนี้
อืม
ช่วยให้มัน รักษาจนให้สมองส่วนที่เสียไปฟื้นมา กลับมาเห็นภาพเดียวได้
ค่ะอาจารย์ช่วยบอกกับคนที่ไม่ทราบว่าเอ๊ะทำไมฝึกตาไปเกี่ยวอะไรกับสมองอะคะอาจารย์
ก็
ในฐานะแพทย์อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึง
เขาคือผมว่าเป็นความรู้ใหม่เขาบอกว่าไอ้รังสีพวกนี้เลือดเลี้ยงข
Red Range
ึ้นแสงพวกนี้ มีแสงสีแดงสีเขียวสีส้มสีเหลืองอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
บางทีกระตุ้นให้สมองมีการเปลี่ยนแปลง นะ ซึ่ง มันเป็นของ
ซึ่งสมองมันเป็นการมองเห็นทุกอย่างเราเห็นที่สมอง
ถูกต้อง คือคนเข้าใจผิดว่าที่เห็นสองภาพเพราะเกี่ยวลูกตาไม่เกี่ยวเลยมันเกี่ยวที่สมองเพราะเรารักษาให้ตรงที่สมอง
เราไม่ได้เห็นที่ลูกตา
เขาบอกว่าไอ้
ค่ะ
wavelength พวกนี้คือกระตุ้นให้ขึ้นสมองมันมีการซ่อมแซมให้เกิดมีความสมดุลขึ้นมาจ้ะ
ค่ะ อาจารย์แล้วหมอสมองทำอะไรได้ไหมอะคะ ระบบประสาทเวลาเป็นเกี่ยวกับตาก็ไม่เห็นอาจารย์ทางสมองเขา
คือมันเป็นความใหม่อาจารย์แต่
<laughs>
อ่านในตำราเขาพูดมานานแล้วอาจารย์เรื่อง
คือเราก็ต้องมากระตุ้น
phototherapy เนี่ยถูกต้อง
อันนี้เราเรียก phototherapy
phototherapy นี่เป็นเรื่องที่มีมาเกินเป็นร้อยปีนะในเมืองนอกพูดถึงนะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วใน Google ก็เยอะมากเลยนะคะ
แล้วคนก็ ฮะแล้วกูเกิลเขียนมาเยอะมากนะ phototherapy อาจารย์
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาค่อยๆแบบ
เราเลย
เขาเรียกว่า
คือมันเป็นความรู้ที่น่าจะลองใช้ดูเพราะมันไม่คนไข้ไม่เจ็บตัวเลยง่ายๆดีแค่เอาแสงพวกนี้มากระตุ้นสมองนะฮะ
ทำ ค่ะ
ก็ลงทุนไปก็ไม่เยอะแล้วได้ประโยชน์
ค่ะ
ด้วยไม่เจ็บตัวด้วยอาจารย์นะลองดูฮะ
ค่ะ โอเค
ผมเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนผมมีปัญหาเห็นสองภาพ ผมไปหา หมอสแตนเล่ ที่กัวลาลัมเปอร์นะฮะ ร้านเขาชื่อว่าซันทา Vision Therapy เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ให้อันนี้ผมมาอันหนึ่ง กับไฟฉายให้ผมจ้อง
อันนี้ไฟฉายธรรมดาไหมคะ
20 นาที ไฟฉายหมอเนี่ยที่ไปดูคอดูอย่างเนี้ย
อ๋อค่ะ
นะฮะแค่นี้ก่อนนอนผมก็ดูไว้20 นาที
อืม
แล้วรู้สึกว่า
ก็คืออาจารย์
จะ
สลับกันอย่างนี้หรือว่าจี้ไป
ติดจับกัน เฉพาะตาข้างที่ lazy eye นะตาข้างที่ไม่ได้ทำงานนี่นะผมก็มองด้วย
10 นาที สิอ๋อค่ะ อ๋อโอเค
แสงสีเขียวเนี่ยครับผม
ค่ะ
ก็เลยเอ๊ะมันดี
แต่เครื่องนี้มันก็มาละมันก็พร้อม
มันคือมันให้ไฟดีกว่าอันนี้
อ่า โอเคค่ะค่ะ
ดีกว่านะ ตอนนั้นคืออยากให้อาจารย์จอยว่าเอาไว้
แล้วก็ ราคาสูงเนอะอาจารย์ที่อาจารย์ได้มาตอนนั้น
เอาใช้พูดถือครับ
<laughs> ตอนนี้เราก็ลงทุนนิดนึงเราก็มาเป็นแพ็คเลย
ลงทุนเยอะเนี่ย มาใช้มาลองดู ใช้ใหญ่เลย
ส่งตรงมาจากเบลเยียม
ตรง มาลองมาใช้ดูนะคิดว่าถ้ามันมีประโยชน์กับคนไทยน่าจะโชคดีก็ลงทุนฮะ
ก็ ใช่ค่ะก็สิ่งที่วันนี้เรามาพูดคุยแล้วก็อาจารย์ก็แวะมาที่คลินิกด้วยแล้วของก็มาถึงพอดีก็เลย ทำ คลิปนี้ขึ้นมาเพื่อพูดว่าเรา
ครับผม
ในที่นี้ค่ะเราก็พยายามเสาะแสวงหาสิ่งที่มันจะช่วยกระตุ้น lazy eye ได้เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะคะโดยเฉพาะผู้ใหญ่บางคนก็แบบเลิกล้มไปแล้ว
ครับผมฮะ มี ไม่ยอม
ลองดูอาจารย์เป็นตัวอย่างสิคะอาจารย์ยังไม่เลิกล้มเลย
อย่าเปลี่ยนทำอยู่เรื่อย
<laughs> อาจารย์ชอบทำมากแล้วก็จะชอบแบบไปดู
ไม่ได้เรื่อง
ที่นี่ไหมที่อิตาลีที่ฝรั่งเศสที่อเมริกานะคะอาจารย์แบบเสาะแสวงหาที่จะไปเรียนรู้จากผู้รู้หรือว่าบางทีก็คือทางนู้นเขามี แต่ไม่มีเหมือนของทางจอยทางนี้อาจารย์เขาก็บอกว่าเอ้ยเราเอาอันนี้มารวมกันแต่เราก็ไม่ได้แพ้ชาติอื่นนะอะไรอย่างนี้อาจารย์ก็
แต่เป็นของเล่น
เป็นของดีๆมาให้เราได้ใช้
ของเล่นใหม่อาจารย์ ของดีๆอาจารย์นะเพราะว่ามันมีประโยชน์อาจารย์เพราะว่าดูแล้วมีคนพูดเยอะนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ที่เมืองนอกที่เขาเรียนเกี่ยวกับ vision therapy เนี่ยจะต้องมีตัวเนี้ยแทบทุกคลินิกที่มีอยู่นะอาจารย์
อืม
แต่ว่าเมืองไทย
ค่ะ
เมืองไทยเรามีสอนเกี่ยวกับ อะไรนะ
ออปโต
optometry ใช่ไหมเห็นทั้งทางสิบแต่รามคำแหงสอนสองแห่ง
optometry เขาเรียกอะไรนะคะทัศนมาตร
แล้ว ทัศมาก็มีใครพูดถึงพวกนี้เลยไม่มีใครพูดเลย
อ๋อไม่ค่อยมีค่ะ
ผมไปดูมาละ
เพราะอาจารย์ไปดูมาแล้ว
ผมดูมาที่รามคำแหงเห็นมาแล้วว่าแค่วัดสายตาเป็นอย่างเดียวเองทำมันไม่เป็นทุกอย่างเลย
อ๋อตายละค่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าอย่างน้อยก็มีแพทย์ท่านหนึ่งที่แบบเอ้ยมันทำอะไรได้ละอาจารย์เป็นคน believe เรื่องเกี่ยวกับ
ครับผม คือตัวเองเนี่ย ผมเป็นคนเชื่อ ผมเป็น lazy eye เองด้วยผมเป็นที่เอง
ไม่ใช่ believe หรอกแล้วก็คือแบบปฏิบัติเองด้วย
ปฏิบัติเองด้วยว่าตัวไหนได้ผลผมจะรู้ว่าได้ผลนะ
แล้วก็ได้ผลแล้วอาจารย์ก็จะบอกเอ้ยเราช่วยประเทศไทยได้ไหมคืออาจารย์จะเน้นประโยคนี้มากบอกว่า
เออเออ
ช่วยคนไทยได้เยอะช่วยคน
เออ
ศุลกากรอย่ามาเก็บนะคะเพราะว่าดิฉันก็บอกไปแล้วว่ามาช่วยคนไทย
เออคนที่มี lazy eye นะต้อง
ใช่
ลองดูอาจารย์นะต้อง
ใช่ไหมคะอาจารย์เพราะเราก็แต่ก็โดนไปแล้วค่ะอาจารย์นิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวเริ่ม ไม่เป็นไรอาจารย์
จริงๆเราทำจริงคือมาเอามาช่วยให้มันหายนะเพราะว่า
ฮะ
มันไม่ใช่แบบ ทางแพทย์เขาก็อาจารย์เขาก็ไม่มีเวลาที่จะมาอย่างอาจารย์อย่างเงี้ยเคยผ่ามาแล้วก็กลับไปผ่าตั้ง3 รอบ
ผมผ่าตามา3 ครั้งแล้วอาจารย์แล้วผมว่าเสียดายไม่น่าผ่าเลย
อืม
ใช้ vision therapy ดีกว่าใช้เนี่ย
อืม
การฝึกนี่ดีกว่าเพราะว่า
อืม
lazy eye เนี่ยตาเขมันเกี่ยวสมอง นะ
อืม
มันอยู่ที่สมองไม่เกี่ยวที่ตา
อืม
การผ่าตาเพื่อความสวยงามเท่านั้นเองไม่ช่วยอะไรเลย
อ่าอันนี้พูดตรงมากใช่ค่ะเพราะว่าการผ่าตัดให้ alignment ตรงแต่ว่า
นะ ความรู้สึกผมนะแล้วยิ่งเพิ่ม scar ให้กับนะ
3D สามมิติหรือว่าพังผืดขึ้นแน่นอนแล้วเราต้องรู้ exercise ไว้เพราะว่าถึงแม้จะจับไปผ่าแล้วเราก็ต้องไม่ให้มันกลับมาเหล่ใหม่ไม่งั้นจะต้อง
พังผืด เขากลับมานะยิ่งเพิ่ม scar อีก
อ๋อค่ะ
ตอนหนุ่มๆไม่รู้สึกว่ามี scar แต่ตอนอายุมากขึ้นเนี่ย
อืม
scar ที่เคยผ่าตัดเนี่ย
แล้วความรู้มันเป็นยังไงคะอาจารย์สกาที่อาจารย์แบบ
นะ ตอนแรกเกิดเป็นอันนี้สองภาพขึ้นมาว่า scar มา
รู้สึก อ๋อโอเค
รบกวนกล้ามเนื้อ
มันเลยกลายเป็น สองภาพ
ตอนหนุ่มๆไม่มีสองภาพเพราะว่าไม่มี scar ได้พออายุเริ่มแก่ตัวมา scar นั้นมาบั่นทอนผม
อืม
ผมพยายามเอาตัวนี้มาช่วยดูว่าจะได้ไหมครับ
โอเค ค่ะ โอเค ค่ะนั่นก็
ขอลองดูนะครับอีกสัก3 เดือนก็ มีอาจารย์จอยมีคนไข้ใหม่ๆไปลองดูแล้วก็ feedback ว่าดีไม่ดีเราก็จะรู้กันนะอาจารย์ครับผม
ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวจะ feedback อาจารย์ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่ทำให้อาจารย์เรียกว่ามีของเล่นใหม่ๆมาค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะคะถ้าใครมีนัดพรุ่งนี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ ครับผม ฮะฮะ ครับผมได้ครับอาจารย์สวัสดีครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ